สวัสดีครับ มาเจอกันในคลิปที่ 4 นะครับผม ก็จะเป็นเรื่องของ การตัดกิ่งไผ่กิ่งตอนที่เราได้ตอนไว้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่มเรื่อง ระบบน้ำให้อีกนิดนึงนะครับผม ไปดูกันนะครับผม เมื่อเราตอนกิ่งแล้วนะครับผม เขาออกรากเต็ม ที่จะสามารถตัดส่งได้แล้วนะครับผมเราก็ต้องตัดนะครับผม ถ้าไว้บน ลำต่อไป น้ำในตุ่มตอนก็จะแห้งนะครับผมเกิดปัญหาคือ มดจะเข้าไปกัดรากนะครับผม อย่างเช่น กิ่งนี้นะครับผม ถ้าเขาออกรากเขาจะออกเหมือนกันทั้งลำนะครับผมเพราะอายุในการตอนเท่ากันนะครับผม กิ่งนี้สังเกตนะครับผม เขาจะออกราก ที่สามารถตัดได้คือออกรากฝอยนะครับผมแต่ว่าเขาเกิดหน่อตัวนี้ก็คือเกิดออกมาจากกิ่งนี้นะครับผม เขาเกิดได้อย่างไรก็คือว่า ลำนี้ แล้วก็ลำนี้ผมได้ตัดยอดนะครับผม ยอด เมื่อตัดยอดแล้วอาหาร ที่เขาได้ดูดกินจาก เง่าขึ้นไปก็ข้อเยอะนะครับผม พอเยอะเขาก็จะส่งผลให้ เขาออกหน่อเลยนะครับผม ออกหน่อก็คือตรงไหนที่มีตาเขาก็จะออกนะครับ ถ้าออกหน่อแบบนี้เรายังไม่สามารถตัดกิ่งได้นะครับผมเพราะว่า ถ้าเราตัดไป หน่อที่ออกนี้ก็คือจะ แห้งนะครับ แห้งเราก็จะเสียแล้วนะครับผมก็คือปล่อยให้เขาโตก่อนนะครับผม ปล่อยให้เขาโตแก่ก็คือมีกาบเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับผมแล้วค่อยตัดไปชำลงถุงต่อไปนะครับผม เราก็จะได้ตาหน่อเพิ่มขึ้น จากหน่อนี้อีก2ตานะครับผมแล้วก็ด้านนี้อีก1ตา1หน่อนะครับผม สองลำนี้ก็คือที่ เราตัดไม่ได้5กิ่งเลยครับผมก็คือเขาออกหน่อ ทั้งหมดเลยครับผม ดูกิ่งนี้ครับ กิ่งนี้เขาออกหน่อ1 2ก็คือออกทั้ง2ตาเลยนะครับผมแล้วกำลังจะออกอีกนะครับผม เพราะอาหารเขาเยอะเขาก็จะ ไประบายด้วยการออกแขนงนะครับผม ทั้งหมดเลยครับอย่างนี้เรายังตัดไม่ได้นะครับผมต้องไว้ให้แขนงหน่อเหล่านี้ มีกาบเสียมตาลอย่างน้อยคือ 5-6 ข้อขึ้นไปก่อนนะครับผมค่อยตัดนะครับ สังเกตดูครับ ลำนี้ ผมได้ตัดกิ่งออกไป ที่เราตอนออกไปนะครับผม ด้านล่างๆที่เขายังไม่เคยออกกิ่งแขนงออกหนอ ออกแขนงเขาก็จะออกนะครับเพราะอาหารเขา มาเลี้ยง ตามตาต่างๆให้ออกนะครับผม ออกจนถึง เกือบถึงดินเลยครับผม ตามีถึงไหนเขาก็จะออกถึงนั่นเลยนะครับผม ซึ่งแขนงนี้กินอร่อยมากนะครับผม ผู้คนที่เขากินบ่อยๆเขาจะซื้อแขนงมากกว่าซื้อหน่ออีกนะครับ แขนงแบบนี้ก็5แขนงก็เท่ากับ1หน่อใหญ่ๆนะครับผม เรามาดูกอนี้บ้างครับกอนี้มีกิ่งอยู่ 1 2 3 4 9 กิ่งนะครับผม ก็ออกรากทุกกิ่งนะครับผม พร้อมที่จะตัดได้เหมือนกันนะครับผมรากก็เยอะมีรากฝอย ครับ ถ้าเขาไม่ออกหน่อด้านข้างเราก็สามารถตัดได้เลยนะครับผม การตัด ก็ ใช้เลื่อยตัดด้านบนนะครับผมแต่ว่าตอนที่เราตัดนะครับผม มือที่เราไม่ได้จับเลื่อยนะครับให้อยู่สูงกว่าเลื่อยไว้นะครับผมหรือจับที่กิ่งของเขานะครับผม จับด้านบนก็ได้ครับแล้วก็เลื่อยครับ ห้ามจับด้านล่างอย่างนี้แล้วเลื่อยนะครับผมเพราะว่า ตอนที่เราเลื่อยอาจจะ ตอนที่เขาขาดเขาอาจจะเลื่อยอาจจะ ขาดโดนมือเราได้นะครับผมเพราะว่าผมโดนไปไม่นานนี้เองครับนี่ครับ นี่ครับเป็นรูเลยครับผม1รูครับเจ็บอยู่นะครับยังไม่หายเลยครับ เพราะไม่ใช่โดนครั้งแรกนะครับโดนไปหลายครั้งแล้วครับแต่ว่าไม่จำครับ แต่ครั้งนี้ก็จะหลังจากครั้งนี้ก็จะจำแล้วนะครับผม มาดูครับ เมื่อวานนะครับผม 2-3 ชั่วโมงผมก็ได้ตัดกิ่งที่ ผมตอนไว้นะครับผม ก็พร้อมจะส่งลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะครับผม รุ่นนี้ก็ประมาณสัก500กิ่งนะครับผม ตอนนี้ก็คือนับกองไว้นะครับผม กิ่งที่เราเลือกส่งลูกค้าก็อย่างน้อยๆก็ต้องมีรากนะครับผม ออกราก มีรากฝอยนะครับผม รุ่นนี้ก็ประมาณ500กว่ากิ่งนะครับผม หลังจากเราตัดกิ่งเสร็จแล้วนี่ผมก็จะต้องตัดแต่งนะครับผม ตัดแต่งใบออกนะครับเพื่อการคายน้ำของเขานะครับผม แล้วก็ ตัดปลายนะครับผมแต่ว่าให้เหลือตาไว้นะครับเขาจะออกใบที่ตาตรงนี้หรือส่วนนี้นะครับผม จากนั้นผมก็จะเอาไปแช่น้ำที่ผสมน้ำยาเร่งรากนะครับผม ให้เขากินจนอิ่มก่อนเต็มตุ่มนะครับผม แล้วก็ค่อยแพ็คจัดส่งทางไปรษณีย์นะครับผม ถ้าสั่งเยอะๆก็อาจจะเป็นสั่งส่งเป็นโลจิสติกนะครับผมก็คือคิด ที่อัตรา20 กิโลแรกก็เริ่มต้นที่200 บาทขึ้นไปนะครับผม ถึง300 บาทขึ้นอยู่กับจังหวัดปลายทางที่รับสินค้านะครับผม กิ่งรุ่นนี้ก็จะอ้วน สวยนะครับผม ส่วนเง่าก็จะขนาดเท่าเหรียญบาทขึ้นเท่าเหรียญ10 บาทขึ้นไปนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ในการ ตอนกิ่งแล้วก็ เลื่อยก็จะไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็จะ เซฟตัวเองนิดนึงโดยการใส่ถุงมือนะครับผม ใส่ถุงมือหน่อยนึงแล้วก็มี เลื่อยนะครับผม เลื่อยที่ผมใช้ตัวนี้ก็ หากินมายาวนานแล้วครับผม เลื่อยอันนี้อันเดียวนี้ ตอนกิ่งได้หลายพันแล้วครับผมแล้วก็มีเชือกนะครับผม เชือกอาจจะเป็นเชือกฟางก็ได้ครับผมแต่ของผมนี่ผมเอาจากเชือก มัดฟางข้าวนะครับผม ฟางข้าวนู้นครับผมแล้วก็เอาเชือกมาย่อยครับผมทนมากครับ แล้วก็มาตัด สี่ส่วนมัดหนึ่งเส้นเองครับผมมัดหนึ่งเส้นหนึ่งเส้นก็ได้ครับก็อยู่แล้วครับ แล้วเราก็ใช้คีมนะครับใช้คีมตัด แต่งนะครับตัดแต่งกิ่งเล็กๆออกไปนะครับ ผมก็ใช้คีมอันละ250 บาทครับประมาณนี้ครับ เลื่อนได้ หักปลายออกเสียครับบางที จะหนีบเขาจะตัดนิ้วเรานะครับก็เลยตัดปลายออกเสีย เพราะหลายครั้งเฉียวนิ้วไปหลายครั้งนะครับ เดี๋ยวเพิ่มเติมระบบน้ำให้อีกนิดนึงนะครับเมื่อกี้บอกไปว่า จะเปลี่ยนจากหัวมินิ สปริงเกอร์ที่จ่ายน้ำได้แค่ 40-60 ลิตร รัศมีแคบนะครับแต่ว่าพอไผ่อายุสัก2 ปีเนี่ย เราต้องเปลี่ยนให้ รัศมี ไกลขึ้นนะครับผม ก็อย่างน้อยก็คือ2 เมตรนะครับ โดยการที่เราไม่ต้องซื้อขาใหม่สายใหม่นะครับผมเดี๋ยว ผมขอตั้งกล้องนะครับผมจะแนะให้ดูครับ จากหัวมินิ ตัวเล็กแดงๆเนี่ยนะครับผมเราก็ หมุนออกก่อนนะครับผมเริ่มต้น เพื่อไปใช้ในงานอื่นต่อนะครับผม นี่นะครับ หมุนออกแล้วไว้แค่ครับผม ทีนี้เราจะเปลี่ยนตัวนี้เข้าไปใหม่ก็คือเป็นหมุนนะครับผม รัศมีประมาณสัก2 เมตรนะครับขึ้นอยู่กับแรงดันน้ำที่จะมาให้เขานะครับผม เราจะเข้ากันยังไงกับขาตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ เริ่มต้นเราก็ตัด สาย นี่นะครับตัดให้ต่ำกว่าหัวจุ๊บนิดนึงนะครับผมตัดตรงนี้นะครับ ตัดมาแล้วนะครับผม แล้วก็ใส่ในนี้นะครับผมใส่ในช่อง น้ำเข้าปกตินะครับ ใส่แล้วครับผม ทีนี้เราก็ถอดขาขึ้นมานะครับผมขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมจะมีรูหัวนะครับผมนี่รูอย่างนี้ ให้เราใช้ครีมนะครับใช้ครีมนี่เลยครับผมตัดอย่างนี้ครับ มันจะมีเงี้ยงอยู่ครับผม เงี้ยงที่เรา คือเราจะเอาโสมเข้ารูนี้นะครับผมแต่ว่าโสมไม่ได้เพราะว่าติดเงี้ยงนะครับผม ก็ให้ตัดหัวนี้นะครับผม ใช้ครีมตัดเลยครับปั๊บ แต่งนิดนึงครับ ครีมไม่คมแล้วครับใช้มานานแล้วครับ จากนั้นก็สวมเข้าไปนะครับ ดันหน่อยนึงนะครับบางยี่ห้อก็จะหลวมนะครับ แต่ยี่ห้อนี้ค่อนข้างแน่นนะครับ ดันเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม เราก็ใช้ขาเดิมสายเดิมเลยนะครับแค่เปลี่ยนหัวแล้วก็ตัดนะครับ แล้วเราก็เสียบกลงๆนะครับทีนี้เราไม่เอียงแล้วนะครับผมเสียบที่กอนะครับ ทีนี้เราก็ได้ระบบน้ำ ใหม่แล้วนะครับผมที่ รัศมี2 เมตรนะครับผม โอเคครับผม จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมีคลิปต่อไปนะครับ ฟังดูว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับผม สวัสดีครับ